เดี๋ยวเราก็ใส่ผักเข้าไปครับ
ใบปอ
ผักสมุนไพรสมุนไพรใบปอ มาลูกพี่
นี่นะกะเพราที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้แล้วก็ลูกโดด
ភ្លី គេខំ ឲ្យមកផ្លុំលេទេលេនោះ
นั่ง
ก็เอาไก่ ใส่ลงไปคั่วก่อนนะก็ใส่ฝาเขียวลงไปนะครับผม ปรุงรสชาติให้กลมกล่อม
ผักชีครับผักชี ชิมหัวใจเธอก่อนเลยครับ
มันขาดผงนัวนี่แหละ <laughs> ใส่
เดี๋ยวเราก็ใส่ผักเข้าไปครับ
ใบปอ
ผักสมุนไพรสมุนไพรใบปอ
อืม
เอ๊ะเพิ่งปลดล็อกไม่กี่วันทำไมต้นมันโตไวจัง
โอ้ยก็ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว <laughs> เมื่อไหร่
นั่งกินตรงไหนกัน
นี่ตอนนี้แหละนั่งล้อมมง
ผมกินยาก่อนอาหารลองเลยก่อนนะ
เงียบเลยเนาะ นะฮะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้รสชาติแบบ แสบซวง
อันนี้ก็มี ผักพื้นบ้าน ไปกินแก้มไปด้วย
หนึ่งศูนย์หก
อืม
น้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำมะระ
อืม อืม
อืม อืมมันไทยเป็นนักเลยนอน
ลูกพี่ อันนี้ก็เป็นผักพื้นบ้านอีก อย่างหนึ่งครับ เขาเรียกอะไรนะภาษาไทย
ไม่รู้ รู้ภาษาลาว
ภาษาลาวเรียกว่า
ตุมุบ
ตูบมูบผักตูบมูบ
มันมุบอยู่กับดินนี่
ตูบมูบ อันนี้จะมิกกับผักตูบมูบครับ
โอ้เก้าสอง เบอร์อะไร เก้าสอง
กลิ่นมันจะเป็นแบบฉุนๆ
เลขอันแปดห้าอันเลยไม่ได้ซื้อ